น่าทานไหมคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่เคล้านะคะ ใส่บวบลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ1แก้วนะคะ มันจะได้ไม่แห้งไปนะคะล้างสะอาดหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ นี่แล้วค่ะ อร่อยแล้วจ้า เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ เนี่ยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแต่ไม่ต้องใส่ไข่เยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่หมูสับแล้วจ้า สุกแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะหอมเลยค่ะ ผัดไว้ทานตอนเช้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บวบเยอะเลยค่ะ ใส่บวบลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกทุกคน พร้อมตักใส่จานได้แล้วค่ะ น่าทานไหม น่าทานไหม มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น่าทานมาก สวัสดีค่ะทุกคน เฮ็ดแนวกินแลงจ้า มื้อนี้อยากกินผัดบวบจ้า ตั้งกัน สวัสดีค่ะทุกคน เฮ็ดแนวกินแลงจ้า มื้อนี้อยากกินผัดบวบจ้า ตั้งกัน น่าทานไหมคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ บ้านนี้ผัดชอบผัดแบบมีน้ำๆค่ะ เวลาทานกับข้าวสวยจะได้มีน้ำๆคลุกค่ะ วันนี้ใส่พริกเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ เพราะว่าลูกสาวไม่ทานด้วยค่ะ ลูกสาวเขามีอาหารของเขาแล้วค่ะ ใส่หมูบดลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดให้สุกจ้า ปรุงเครื่องค่ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้า ใส่ผงชูรสค่ะ รสดีจ้า เลยค่ะ บ้านนี้ผัดก็เหมือนจะแกงนะคะ บ้านนี้นะคะ ชอบใส่น้ำเยอะๆ เดี๋ยวชิมรสชาติดูสิคะ ชิมรสชาตินิด แต่ไม่ต้องใส่ไข่เยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่หมูสับแล้วจ้า สุกแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะหอมนะคะ ให้ไข่เขามองเห็นไข่หน่อยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดหมูให้สุกแล้วเราจะใส่บวบลงไปจ้า บ้านนี้ผัดชอบผัดแบบมีน้ำๆค่ะ เวลาทานกับข้าวสวยจะได้มีน้ำๆคลุกข้าวให้ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ร้อนแล้วใส่พริก กับกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปผัดให้หอมเลยจ้าเลยจ้า หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ได้ที่เลยจ้า เกลี่ยให้เขา ละลายนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆช้อนข้างล่างขึ้นมาข้างบนล้างสะอาดหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ ล้างสะอาดหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ จะใส่บวบลงไปนะคะ ใส่ผัดบวบเยอะเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าถ้ามันยุบตัวลงไปก็จะพอดีเลยค่ะ ได้หนึ่งกระทะพอดีหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ได้ที่ปรุงเครื่องค่ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้า ใส่ผงชูรสค่ะ รสดีจ้า เคล้านะคะ ใส่บวบลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำหนึ่งแก้วนะคะ มันจะได้ไม่แห้งไปนะคะ ให้ไข่เขามองเห็นไข่หน่อยค่ะ ข้าวด้วยค่ะ ทำเผื่อตอนเช้าด้วยนะคะ น่ากินมากๆเลยอ่ะ บวบเขาจะหวานมากๆนะทุกคน พร้อมตักใส่จานได้แล้วค่ะ น่าทานไหมน่าทานไหม มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น่าทานมาก สวัสดีค่ะทุกคน เฮ็ดแนวกินแลงจ้า มื้อนี้อยากกินผัดบวบจ้า ตั้งกัน บ้านนี้ผัดชอบผัดแบบมีน้ำๆค่ะ เวลาทานกับข้าวสวยจะได้มีน้ำๆคลุกข้าวล้างสะอาดหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยค่ะ ใส่หมูสับค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมไข่ไก่ลงไป3ฟองนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่แค่3ฟองค่ะ เลยจ้า ใส่หมูบดลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดให้สุกจ้า หอมมากๆเลยค่ะ ทำเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ บวบเขายุบตัวลงไปก็จะพอดีเลยค่ะ ทำแบบมีน้ำๆค่ะ ไว้คลุกเดี๋ยวเราจะใส่ หมูสับลงไปค่ะ ใส่หมูบดลงไปนะคะ วันนี้เราจะได้บวบค่ะ บวบเหลี่ยมนะคะ บวบไทย บวบไทยได้บวบไทยมาค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะ ค่ะก็เลยใส่พริกเยอะได้ค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยจ้า ได้ที่แล้ว ใส่หมูบดลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดให้สุกจ้า เลยจ้า จะใส่บวบลงไปนะคะ ใส่ผัดบวบเยอะเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าถ้ามันยุบตัวลงไปก็จะพอดีเลยค่ะ ได้หนึ่งกระทะพอดีค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะ หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ได้ที่ เนี่ยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอานะคะ ใส่น้ำลงไป1แก้วแล้วก็ผัดค่ะ ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดหมูให้สุกแล้วเราจะใส่บวบลงไปจ้า ปรุงเครื่องค่ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้า ใส่ผงชูรสค่ะ รสดีจ้า ใส่หมูบดลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดให้สุกจ้า แต่ไม่ต้องใส่ไข่เยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่หมูสับแล้วจ้า สุกแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ เนี่ยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดหมูให้สุกแล้วเราจะใส่บวบลงไปจ้า เดี๋ยวเราจะใส่ หมูสับลงไปค่ะ ใส่หมูบดลงไปนะคะ ใส่หมูสับค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมไข่ไก่ลงไป3ฟองนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่แค่3ฟองค่ะกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ร้อนแล้วใส่พริก กับกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปผัดให้หอมเลยจ้านะคะ ใส่น้ำลงไป1แก้วแล้วก็ผัดค่ะ ผัดต่อค่ะนะคะ ใส่น้ำลงไป1แก้วแล้วก็ผัดค่ะ ผัดต่อค่ะ เคล้านะคะ ใส่บวบลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ1แก้วนะคะ มันจะได้ไม่แห้งไปนะคะเลยค่ะ บ้านนี้ผัดก็เหมือนจะแกงนะคะบ้านนี้นะคะ ชอบใส่น้ำเยอะๆเดี๋ยวชิมรสชาติดูสิคะ ชิมรสชาตินิด เนี่ยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหมูสับค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมไข่ไก่ลงไป3ฟองนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่แค่3ฟองค่ะ วันนี้ใส่พริกเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้เพราะว่าลูกสาวไม่ทานด้วยค่ะ ลูกสาวเขามีอาหารของเขาแล้วค่ะ วันนี้ใส่พริกเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้เพราะว่าลูกสาวไม่ทานด้วยค่ะ ลูกสาวเขามีอาหารของเขาแล้วเคล้านะคะ